อิสราเอลประเทศที่มีประชากร 9 ล้านคน ทำไมถึงได้ฉายาว่าประเทศแห่งสตาร์ทอัพ เจ้าพ่อแห่งอุตสาหกรรมไฮเทคของอิสราเอลเคยพูดเอาไว้นะครับว่าถ้าดูการสร้างประเทศอิสราเอลก็เหมือนกับการสร้างบริษัทสตาร์ทอัพขนาดยักษ์ ความขัดแย้ง การสู้รบ สภาพภูมิประเทศที่แห้งแล้งกันดารล้วนเป็นปัจจัยกระตุ้นให้อิสราเอลกลายเป็นศูนย์กลางในการสร้างนวัตกรรม อิสราเอลสร้างชาติจากไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีสาธารณูปโภคพื้นฐาน ไม่มีทรัพยากรธรรมชาติ มีเพียงชาวยิวที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานในดินแดนแห่งคำมั่นสัญญา คลื่นอพยพของชาวยิวที่เริ่มในปี 1947 หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้นำคนยิวกว่า 70 สัญชาติจากหลากวัฒนธรรม ความคิด ความเชี่ยวชาญมาอยู่รวมกัน ประชากร 1 ใน 3 ของอิสราเอลในปัจจุบันเกิดในต่างประเทศครับ ชาวยิวอพยพซึ่งส่วนมากมาจากยุโรปเริ่มทำงานในชุมชนเกษตรกรรมที่เรียกว่าคิบบุตส์ พวกเขาสามารถปลูกผักผลไม้ในสภาพอากาศที่แห้งแล้งได้สำเร็จ แต่เนื่องจากทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างจำกัดทำให้การพัฒนาอุตสาหกรรมถูกจำกัดอยู่แค่อุตสาหกรรมพื้นฐาน นั่นทำให้ผู้นำอิสราเอลเห็นว่าการจะก้าวเข้าสู่อุตสาหกรรมชั้นสูงจำเป็นต้องลงทุนในเรื่องการศึกษาเพื่อสร้างประชากรที่มีคุณภาพ 30 ปีก่อนที่จะมีการตั้งประเทศอิสราเอลในปี 1948 ผู้อพยพชาวยิวจากยุโรปได้ตั้งมหาวิทยาลัยแห่งแรกที่มีชื่อว่า The Technion หรือว่าสถาบันเทคโนโลยีอิสราเอล โดยมีเดวิดเบนกูเรียน นายกรัฐมนตรีคนแรกของอิสราเอลเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง ในจดหมายโต้ตอบของเดวิดในทศวรรษที่ 1950 ได้แสดงให้เห็นนะครับว่าเขาสนใจแนวคิดเทคโนโลยีสมัยใหม่ อย่างปัญญาประดิษฐ์และการเรียนรู้ของเครื่องจักร นายกรัฐมนตรีอิสราเอลคิดว่าหากจะอยู่ให้รอดในพื้นที่ที่ถูกรายล้อมไปด้วยศัตรูที่เหนือกว่า ทั้งขนาดและพื้นที่รวมถึงจำนวนประชากรจำเป็นต้องพัฒนาทักษะทางเทคโนโลยี สร้างคุณภาพมากกว่าปริมาณ ซึ่งคุณภาพในที่นี้ก็คือคุณภาพของประชาชนที่ได้จากการศึกษาและคุณภาพด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทำให้มีการลงทุนมหาศาลในเรื่องการศึกษารวมถึงการวิจัยและพัฒนาหรือว่า R&D นอกจากนั้นยังได้ตัวช่วยจากคลื่นอพยพหลังสงครามเย็นของชาวยิวในอดีตสหภาพโซเวียตเกือบ 1 ล้านคนในทศวรรษที่ 1990 ซึ่งคนเหล่านี้เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถด้านวิทยาศาสตร์และวิศวกรรม อิสราเอลสามารถเอาชนะปัญหาการขาดแคลนน้ำจืด และกลายเป็นผู้นำด้านการทำเกษตรกรรมในทะเลทราย ด้วยการพัฒนาระบบชลประทานแบบน้ำหยด แล้วก็แยกเกลือ เปลี่ยนพื้นที่แห้งแล้งเป็นที่ปลูกอินทผลัม มะกอก จนกลายเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญของประเทศ แต่ว่าอิสราเอลก็ยังต้องเจอกับปัญหาที่ประเทศอาหรับรอบข้างคว่ำบาตรทำให้ถูกตัดขาดจากตลาดในภูมิภาค ขณะที่ตลาดในประเทศก็เล็กเกินไป เพื่อแก้ปัญหานี้ อิสราเอลได้มุ่งพัฒนาอุตสาหกรรมไฮเทค เช่นซอฟต์แวร์และก็อินเทอร์เน็ต ที่จะไม่ถูกจำกัดด้วยเรื่องของพรมแดนหรือว่าค่าขนส่งครับ เนื่องจากอิสราเอลอยู่ในพื้นที่ขัดแย้ง มีการสู้รบอยู่เสมอ ชาวอิสราเอลทุกคนไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปต้องเป็นทหารนะครับ โดยผู้ชายต้องเป็นทหาร 2 ปี 6 เดือน และผู้หญิง 2 ปี แต่การเป็นทหารนี่เองครับที่ช่วยให้อิสราเอลกลายเป็นประเทศแห่งสตาร์ทอัพชั้นนำ ไม่นานหลังจากการตั้งประเทศเมื่อปี 1948 อิสราเอลเห็นความจำเป็นทางยุทธศาสตร์ในการพัฒนาอุตสาหกรรมผลิตอาวุธของตัวเอง จากความขัดแย้งกับเพื่อนบ้านที่มีอย่างต่อเนื่อง และความไม่แน่นอนในการจัดหายุทโธปกรณ์จากต่างประเทศ นอกจากนั้น อิสราเอลต้องการให้แน่ใจครับว่าเทคโนโลยีทางทหารของตัวเองเหนือกว่าและทันสมัยกว่าฝ่ายตรงข้าม งบประมาณด้านการวิจัยและพัฒนาหรือว่า R&D ในด้านการทหารคิดเป็น30%ของงบประมาณกลาโหมทั้งหมด ขณะที่งบรวมทางทหารของอิสราเอลคิดเป็นมากกว่า5% ของ GDP ซึ่งถือว่ามากเป็นอันดับต้นๆของโลก บรรดานักการเมือง ผู้บริหารและเจ้าของบริษัทในอิสราเอลต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่า การเป็นทหารเป็นเส้นทางปรับตัวจากวัยรุ่นสู่ผู้ใหญ่ เป็นที่บ่มเพาะความคิดในการทำการใหญ่ ช่วยพัฒนาเรื่องการตัดสินใจ เพราะผลของสิ่งที่ทำหมายถึงความเป็นความตาย รวมถึงการสร้างเครือข่ายที่แน่นแฟ้น จากความสัมพันธ์ในการประจำการที่ต้องใช้ชีวิตร่วมกัน รับผิดชอบชีวิตของกันและกัน และที่สำคัญที่สุดก็คือการได้รับการฝึกและก็สัมผัสกับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และโจทย์ใหม่ๆ ที่เมื่อปลดประจำการออกมาเป็นพลเรือน ก็สามารถไปต่อยอดพัฒนาจนกลายเป็นบริษัทเทคสตาร์ทอัพครับ ความปลอดภัยทางไซเบอร์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิชาที่เรียนอยู่ในชั้นมัธยมปลายของอิสราเอล แล้วก็ถือเป็นยุทธศาสตร์สำคัญของกองทัพอิสราเอล เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่มีการปรับใช้จากการทหารเพื่อการพาณิชย์ ถึงแม้อิสราเอลไม่ได้เป็นประเทศแรกในการพัฒนาเทคโนโลยีสอดแนมทางไซเบอร์ แต่ว่าเป็นประเทศแรกครับที่นำเทคโนโลยีมาใช้อย่างถูกกฎหมายในด้านอุตสาหกรรม เศรษฐกิจ และก็งานวิจัย จิลชเวตขณะที่เป็นทหารและก็ทำงานในโครงการความปลอดภัยเครือข่ายลับ ได้คิดค้น Firewall ขึ้นมา หลังจากนั้นก็ได้กลายมาเป็นบริษัท Checkpoint ซึ่งเป็นบริษัทความปลอดภัยทางไซเบอร์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก นอกจากนั้นก็ยังมีเทคโนโลยีที่เราใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันนะครับ ที่มีการต่อยอดมาจากงานของกองทัพ เช่น ระบบจดจำรูปแบบที่นำมาปรับใช้เพื่อหาจุดผิดพลาดในสายการผลิต ความเชี่ยวชาญเรื่องการจัดเก็บข้อมูล ถูกนำมาใช้ในการสร้าง USB Flash Drive นอกจากในกองทัพแล้วในภาคเอกชน อิสราเอลก็ยังมีศูนย์ R&D อีกกว่า 300 แห่ง และมีการลงทุนใน R&D ถึงเกือบร้อยละ 5 ของ GDP ซึ่งส่วนมากจะเน้นในเรื่องของระบบคอมพิวเตอร์ ปัญญาประดิษฐ์ งานวิจัยทางการแพทย์ และความปลอดภัยทางไซเบอร์ การลงทุนใน R&D มีบทบาทสำคัญในการสร้างสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างสตาร์ทอัพด้วยการสร้างเครือข่ายและความสัมพันธ์กับบริษัทข้ามชาติ และก็แหล่งลงทุน Google ไม่ได้เป็นบริษัทเดียวนะครับที่มาตั้งศูนย์อยู่ในอิสราเอล Intel เป็นบริษัทที่เข้ามาตั้งแต่ปี 1974 สร้างศูนย์ R&D นอกสหรัฐแห่งแรกที่นี่ แล้วก็ได้กลายเป็นผู้จ้างงานรายใหญ่ของอิสราเอล รวมถึงการส่งออกโปรเซสเซอร์นับพันล้านชิ้น ปัจจุบันมีบริษัทระดับโลกกว่า 250 แห่ง ตั้งศูนย์ R&D ในอิสราเอล 80 แห่ง ติดอยู่ในอันดับ 500 บริษัทของนิตยสาร Fortune 2 ใน 3 เป็นบริษัทเทคยักษ์ใหญ่จากสหรัฐ เช่น Facebook แล้วก็ Apple แต่ในช่วงหลังมีบริษัทจากเอเชียเข้าไปมากขึ้นนะครับ อย่างเช่น หัวเว่ยและ Samsung ระบบการศึกษาที่แข็งแรงเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างบุคลากรที่มีความสามารถในการพัฒนานวัตกรรม ประชากรผู้ใหญ่46%ของอิสราเอลจบระดับอุดมศึกษา โดยครึ่งหนึ่งเรียนในสาขาวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ อิสราเอลใช้งบประมาณกับสถาบันศึกษา7%ของ GDP มหาวิทยาลัยหลายแห่งติดอันดับต้นๆของการจัดลำดับมหาวิทยาลัยโลก มหาวิทยาลัยเทลอาวิฟ สถาบันไวส์มาน และมหาวิทยาลัยเทคเนียน ติดอยู่ใน 10 อันดับแรกในการขอสิทธิบัตรในสหรัฐ มหาวิทยาลัยในอิสราเอลถือว่าเป็นผู้นำนะครับในการนำผลการวิจัยมาใช้ในการพาณิชย์ ด้วยการสร้างบริษัทในการถ่ายทอดเทคโนโลยี ที่จะเป็นผู้ถือสิทธิบัตรและก็ขายใบอนุญาต หรือไม่ก็ไปตั้งบริษัทใหม่เอง ยิสซัมทำงานใกล้ชิดกับนักวิจัยที่มหาวิทยาลัย เป็นตัวเชื่อมต่อกับหุ้นส่วนทางการพาณิชย์ เช่น Intel และ Google แล้วก็สามารถตั้งบริษัทใหม่ได้เฉลี่ยปีละ 10 แห่ง อย่างเช่นบริษัท Mobileye ที่มีมูลค่ากว่า 3 ล้านล้านบาท จากข้อมูลฝ่ายการตลาดของบริษัทระบุครับว่า ผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์ของบริษัทสามารถทำรายได้กว่า 67,000 ล้านบาทต่อปี โดยบริษัทจะได้ค่าสิทธิบัตรร้อยละ 3-5 นอกจากนั้นก็ยังมีรายได้จากการลงทุนและก็หุ้นต่างๆ ความสำเร็จของยิสซัมมาจากสภาพแวดล้อมในมหาวิทยาลัยฮิบรูที่เอื้อต่อการสร้างนวัตกรรม นักวิจัยจะได้รับการประเมินจากประวัติการได้สิทธิบัตรในการที่จะได้ตำแหน่งหรือว่าเลื่อนตำแหน่ง ความสำเร็จของยิซัมยังส่งผลกลับไปช่วยปรับปรุงคุณภาพการวิจัย 60% ของรายได้บริษัทจะกลับไปที่นักวิจัยแล้วก็ห้องทดลอง สามารถสร้างงานใหม่ปีละ 300 ตำแหน่ง ส่วนรายได้ที่เหลือก็จะใช้จ่ายในบริษัทและก็มหาวิทยาลัย หลังจากที่ตั้งประเทศนะครับ เศรษฐกิจอิสราเอลช่วงแรกต้องพึ่งภาครัฐเป็นส่วนใหญ่ รวมถึงมีข้อจำกัดในการค้า แต่มาในช่วงทศวรรษที่ 1980 รัฐบาลมีนโยบายส่งเสริมภาคเอกชน เช่นสนับสนุนบริษัทให้ทดลองแนวคิดใหม่ๆ ถึงแม้ว่าจะเสี่ยง ซึ่งถือว่ามีบทบาทสำคัญที่ทำให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ หนึ่งในโครงการรัฐที่สำคัญก็คือยอสมา ซึ่งแปลว่าริเริ่ม โครงการนี้นะครับเริ่มเมื่อปี 1993 ใช้เงิน 2,700 ล้านบาท ลงทุนซื้อหุ้น 40% ในกองทุนร่วมใหม่ 10 กองทุนด้วยกัน แล้วก็ลงทุนตรงอีก 670 ล้านบาทในบริษัทเล็กๆ ยอสมาได้กลายเป็นแหล่งเงินที่สำคัญของบริษัทในอิสราเอลที่เพิ่งจะเริ่มต้นในการนำผลิตภัณฑ์เข้าสู่ตลาด อีกหน่วยงานที่สำคัญของรัฐนะครับที่ช่วยส่งเสริมนวัตกรรม ก็คือสำนักงานนวัตกรรมอิสราเอล ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐบาลกลาง รับผิดชอบการส่งเสริมนวัตกรรมในอุตสาหกรรมที่หลากหลาย หนึ่งในโครงการที่สำคัญของสำนักงานนวัตกรรมอิสราเอล ก็คือโครงการบ่มเพาะเทคโนโลยีที่ตั้งขึ้นเมื่อปี 1991 ซึ่งตอนแรกทำขึ้นเพื่อจะเป็นแหล่งทุนให้กับผู้อพยพชาวยิวจากอดีตสหภาพโซเวียตที่ 1 ใน 3 เป็นนักวิทยาศาสตร์และวิศวกร โดยต้องการสนับสนุนให้คนเหล่านี้ประสบความสำเร็จในการเป็นผู้ประกอบธุรกิจ โครงการนี้มุ่งไปที่การสนับสนุนแนวคิดที่นักลงทุนเอกชนอาจจะเห็นว่าเสี่ยงเกินไป โดยจะดูแลบริษัทสตาร์ทอัพเป็นเวลา 2 ปี ด้วยเงินทุน 17-27 ล้านบาท รัฐจะไม่เข้าไปถือหุ้นนะครับ และ85% ของงบที่ให้ก็จะเป็นเงินสนับสนุนที่จะจ่ายคืนในอัตราร้อยละ 3-5 จากค่าสิทธิบัตร หากบริษัทสตาร์ทอัพเริ่มมีรายได้ การให้เงินช่วยเหลือในขั้นตอนที่เสี่ยงที่สุด ได้ช่วยให้บริษัทสตาร์ทอัพสามารถอยู่รอดในห้วงเวลาที่อ่อนไหว แล้วก็สามารถขยายงานได้จากการได้เงินลงทุนจากเอกชน ในภายหลังจากบริษัทกว่า 1,500 แห่งที่เข้าโครงการนะครับ60%สามารถที่จะดึงดูดเงินลงทุนจากเอกชนได้กว่า 170,000 ล้านบาท และ40%ยังคงดำเนินกิจการอยู่ อีกหนึ่งในปัจจัยสำคัญครับที่สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการสร้างนวัตกรรมของอิสราเอล คือความสัมพันธ์ระหว่างคนที่แน่นแฟ้น ซึ่งทำให้เกิดความร่วมมือแล้วก็แลกเปลี่ยน ซึ่งเป็นผลมาจากการเป็นทหารในช่วง 2-3 ปี หลายหน่วยได้มีการตั้งสมาคมศิษย์เก่าเพื่อสร้างเครือข่ายจากกองทัพ สู่มหาวิทยาลัย แล้วก็กลายเป็นเพื่อนบ้าน ความเชื่อมโยงชุมชน นำสู่ความเชื่อมโยงทางธุรกิจและก็อุตสาหกรรม ทำให้อิสราเอลอาจจะแตกต่างจากที่อื่นนะครับ ที่สามารถที่จะนั่งถกความคิดใหม่ๆกันบนโต๊ะอาหาร แล้วก็เริ่มทำในวันถัดไปทันที นอกจากนั้นยังมีปัจจัยสำคัญที่ช่วยทำให้เกิดการพัฒนานวัตกรรม คือที่ตั้งของสถาบันต่างๆ เช่น มหาวิทยาลัย บริษัทข้ามชาติ บริษัทสตาร์ทอัพที่รวมอยู่ในจุดเดียวกัน ที่อิสราเอลการที่สถาบันด้านนวัตกรรมอยู่ใกล้กัน ช่วยทำให้คนทำงานใกล้ชิดกัน บางครั้งก็สลับข้ามองค์กรไปมา ระหว่างงานด้านวิชาการ กองทัพ ผู้ประกอบธุรกิจ งานการเมือง และการลงทุน บางครั้งคนคนหนึ่งเนี่ยต้องสวมหมวกหลายใบในเวลาเดียวกัน ลักษณะนิสัยของคนอิสราเอลเป็นอีกปัจจัยที่มองข้ามไม่ได้ครับ ที่ทำให้อิสราเอลกลายเป็นประเทศนวัตกรรมชั้นนำที่อิสราเอลมีมุมมองในการดำเนินชีวิตที่เรียกว่าชุสปา ที่มีความหมายว่ากล้าแบบไม่สนใคร ซึ่งหมายถึงความเถนตรง กล้าตั้งคำถาม พุ่งตรงจุด โดยไม่ต้องไปเสียเวลาไปสนใจมารยาททางสังคม ซึ่งคนภายนอกอาจจะมองว่าเป็นพวกที่ชอบแย้งหยาบคายนะครับ แต่สำหรับคนอิสราเอลแล้ว พวกเขามองว่านี่เป็นแค่การท้าทายสิ่งที่มีอยู่ เพื่อปรับปรุงให้ดีขึ้น วัฒนธรรมแบบชุสป้าครับทำให้เกิดทัศนคติในการทำงานที่พร้อมจะเสี่ยง และคิดว่าต้องทำได้เมื่อเห็นโอกาส คนอิสราเอลจะเริ่มทำทันทีไม่รอช้า และถึงแม้จะล้มเหลวก็ไม่เป็นปัญหาครับ ตราบใดที่สามารถกลับมาได้ใหม่ แล้วก็เรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาด นอกจากนั้นอิสราเอลยังมีวัฒนธรรมในเรื่องการส่งต่อ โดยผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จ มักจะเป็นผู้สนับสนุนให้คำปรึกษาคนรุ่นใหม่ อย่างเช่นยอสซี่วาดีที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าพ่อแห่งบริษัทเทคโนโลยี ได้ลงทุนในบริษัทไฮเทคกว่า 85 แห่ง รวมถึงบริษัท ICQ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มส่งข้อความรายแรกของโลก ที่บริษัท AOL ของอเมริกาซื้อไปในราคากว่า 13,000 ล้านบาท บรรดา CEO ของอิสราเอลมักจะภูมิใจนะครับ หากพนักงานลาออกเพื่อไปตั้งบริษัทของตัวเองโดยมองว่านี่คือคนรุ่นใหม่ที่จะพัฒนาบริษัทสตาร์ทอัพในอนาคต และเป็นมันสมองใหม่ของอิสราเอล ปัจจัยเหล่านี้ทำให้อิสราเอลถูกจับตามองในการเป็นศูนย์กลางนวัตกรรม และสร้างบริษัทระดับยูนิคอร์นได้หลายตัว ไม่ว่าจะเป็น Viber แล้วก็ Waze นอกจากนั้นยังมีบริษัทกว่า 250 แห่งที่เข้าตลาดหุ้นระดับโลกอย่าง NASDAQ โดยอิสราเอลเป็นประเทศที่มีบริษัทอยู่ใน NASDAQ มากเป็นอันดับต้นๆ รองจากสหรัฐแล้วก็จีน สิ่งท้าทายของอิสราเอลในอนาคตที่จะรักษาความเป็นชาติแห่งสตาร์ทอัพไว้มีหลายอย่างครับ เช่นบุคลากรด้านวิศวกรรมที่ขาดแคลน มีคนจบสาขานี้น้อยลง ขณะที่ความต้องการมีมากขึ้น ซึ่งอาจทำให้บริษัทต้องย้ายไปประเทศอื่น นอกจากนั้นก็ยังมีปัญหาเรื่องเงินลงทุนที่พึ่งกองทุนจากต่างประเทศมากเกินไป ขณะที่กองทุนในประเทศกลับไม่ลงทุนในอุตสาหกรรมไฮเทคของตัวเอง โดยเงินทุนส่วนมากตอนนี้มาจากสหรัฐ นอกจากนั้นอิสราเอลยังขาดบริษัทที่เติบโตเต็มที่ที่จะเป็นฐานในการจ้างงานของตัวเอง เพราะที่ผ่านมาจะมีการขายกิจการให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างชาติ บริษัทอิสราเอลถือว่ามีอัตราการเปลี่ยนมือสูงนะครับ จากเริ่มรับเงินลงทุนถึงถูกซื้อกิจการใช้เวลาแค่ 4 ปี นักวิจารณ์มองว่าผู้ประกอบการอิสราเอลขายธุรกิจเร็วเกินไป ไม่มีการคิดถึงแผนในระยะยาว เหตุผลอาจจะมาจากค่าครองชีพที่แพงและขนาดของตลาดในประเทศที่เล็กที่มีประชากรแค่ 9 ล้านคนทำให้ขยายกิจการลำบาก เงินทุนที่สนับสนุนส่วนมากจะให้ในช่วงต้น แต่ไม่มีเงินทุนสนับสนุนในช่วงปลาย ถึงแม้ในช่วงหลังแนวโน้มค่อยๆเปลี่ยนไปที่บริษัทของอิสราเอลใช้เวลาในการฟูมฟักบริษัทของตัวเองนานขึ้น แทนที่จะรีบขาย แต่ก็มีอยู่ไม่กี่แห่ง โลกแห่งการสร้างนวัตกรรมและสตาร์ทอัพตอนนี้หมุนเร็วขึ้นนะครับ จีนและอินเดียตามอิสราเอลมาติดๆแบบหายใจรดต้นคอ ซึ่งอิสราเอลก็ตระหนักในเรื่องนี้ดี และกำลังพยายามเปลี่ยนแปลงทั้งนโยบายภาครัฐ และแนวคิดของเอกชน เพื่อรักษาความได้เปรียบการเป็นชาติแห่งสตาร์ทอัพต่อไปครับ